เพื่อให้บุคคลต่างชาติสามารถมีชีวิตในประเทศญี่ปุ่นได้อย่างมั่นใจ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่ควรจะเข้าใจวัฒนธรรมและระบบสังคมของประเทศญี่ปุ่น ดังนั้นหน่วยบริการวีซ่าของประเทศญี่ปุ่นได้สร้างวิดีโอการใช้ชีวิตแบบต่างๆ ในหลายภาษา เพื่อช่วยให้บุคคลต่างชาติเข้าใจวัฒนธรรมและรู้จักกับระบบสังคมของประเทศ ในวิดีโอเหล่านี้เราจะให้ข้อมูลที่เข้าใจง่ายเกี่ยวกับด้านความสำคัญของการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นและความเข้มงวดของระเบียบทางสังคม วิดีโอถูกแบ่งเป็นส่วนต่างๆ ดังนี้ ผ่านวิดีโอเหล่านี้เรามีจุดมุ่งหมายที่จะสื่อข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับบุคคลต่างชาติที่จะอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น และเพิ่มความเข้าใจของพวกเขาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิตที่นี่
เรามาดูวิดีโอแต่ละวิดีโอกัน
1. บทนำ 2. กฎจราจร 3. กฎของการใช้ชีวิต ชีวิตประจำวัน 4. กฎของการใช้ชีวิต สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะ 5. สถาบันทางการแพทย์
เหตุฉุกเฉิน/ภัยพิบัติ ขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองและที่อยู่
8. ระบบประกันสุขภาพ 9. ระบบการเบิกเงินบำนาญ 10. ภาษี 11. การจ้างงานและแรงงาน 12 ข้อมูลติดต่อ 13 การเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นพื้นฐาน สรุป ฉบับภาพรวม วิดีโอนี้ ตอนนี้เรามาเรียนรู้ร่วมกันเพื่อให้การดำรงชีวิตในประเทศญี่ปุ่นมีความปลอดภัยและเต็มไปด้วยความสุข